นายพลดูเลยสวัสดีครับพบกับนายพลดูเลยมีความน่าสนใจเกี่ยวกับสาธารณูปโภค โครงสร้างพื้นฐานถนนรถไฟรถไฟฟ้าและเรื่องทั่วๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับสะพานมิตรภาพแห่งที่สองนะครับทางหลวงจอส่งเจ้าหน้าที่ตรวจรอยต่อสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองหลังประชาชนแจ้ง ทางหลวงจอส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรอยต่อสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองหลังประชาชนแจ้งวันเกิดอันตรายยังไม่รู้ห่างเกินมาตรฐานหรือไม่โอ้สร้างมาตั้งหลายปีแล้วแห่งที่สองนะตามภาพนะทำไมรอยต่อมันไม่อยู่ต่อหม้อนะมันไปอยู่ตรงกลางนะกลัวมันหัก <laughs> กลัวมันหักนะรอยต่อรอยต่อเชื่อมสะพานนะมันเป็นช่องโหว่ช่องว่างเหมือนมันจะหักสร้างมาหลายปีแล้วไม่ใช่ครับทำไมรอยต่อมันไม่อยู่ตรงต่อหม้อก็ไม่ทราบเหมือนกันนะนะครับผมภายหลังประชาชนแจ้งเหตุสะพานมิตรภาพแห่งที่สองมุกดาหารสวรรณเขตมีรอยต่อขยายออกห่างเกรงเกิดอันตรายแก่ประชาชนที่สัญจรเดินทางระหว่างไทยลาวโดยเฉพาะยานพาหนะรถตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศขนาดใหญ่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเกรียงศักดิ์ ตันปิยกุลผู้อำนวยการแขวงการทางหลวงมุกดาหารเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองพบว่าสะพานดังกล่าวยังคงมีความมั่นคงแข็งแรงเป็นปกตินะครับเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมามีผู้เชี่ยวชาญจากสำนักผู้บริหารโครงการทางหลวงระหว่างประเทศสำนักสำรวจและออกแบบและสำนักก่อสร้างสะพานกรมทางหลวงได้มาสำรวจสะพานเพื่อวางแผนการซ่อมบำรุงเนื่องจากสะพานได้สร้างมาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วสร้างมานานแล้วครับ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับกลัวมันหักโดยเป็นการตรวจสอบสภาพของยางรองคอสะพานที่ติดตั้งบนตอหม้อเพื่อดำเนินการบำรุงรักษาต่อไปซึ่งจะมีเครนนำฝ่ายสำรวจลงตรวจสอบตัวสะพานอาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ประชาชนพบเห็นเกิดความเข้าใจผิด ส่วนรอยต่อของพื้นสะพานเป็นรอยต่อเพื่อการยืดหด ตามอุณหภูมิของโครงสร้างสะพาน โดยในตอนกลางวัน เมื่ออุณหภูมิสูง จุดรอยต่อก็จะยืด ส่วนในเวลากลางคืนอุณหภูมิต่ำ ก็จะหดนะ มันก็ขยายตัวนะเวลามันร้อน เวลากลางคืนมาอากาศเย็นก็จะ หดตัวลงนะครับ โดยมีอัตราการมาตรฐานของการยืดหดของทั้งสองด้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร หรือถ้าวัดจากด้านใดด้านหนึ่งก็คือด้านละประมาณ ห้าถึงเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร หรือ ห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร นะครับมันก็จะขยายหดตามอุณหภูมินะครับ นายเกรียงศักดิ์กล่าวอีกว่าส่วนรอยต่อของพื้นสะพานที่บริเวณจุดกึ่งกลางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง จะมีระยะห่างเท่าใด เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ยังไม่ได้ทำการวัด ยังไม่ได้ทำการวัดโอ้สร้างมา ยี่สิบ ปีพูดมาได้ยังไงยังไม่ได้ทำการวัดนะครับ หรือว่าวัดตรวจสอบ ซึ่งแขวงการทางมุกดาหารจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการตรวจ ทำการวัดและจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับก็น่าจะตรวจวัดตรวจสอบ ความแข็งแกร่ง หรือว่าความ มั่นคง ทุกๆสะพานนะครับทั่วประเทศนะครับ Nai phonคิดว่า เจ้าหน้าที่ด้านโยธา สำนักก่อสร้างของทางหลวงนี่ ต้องออกตรวจสอบนะผมว่านะแนวคิดผมนะออกตรวจสอบทุกสะพานไม่ว่าจะเป็นสะพานข้าม แยกสะพานข้าม ระหว่างประเทศทุกสะพานเนี่ยนะครับผมที่กรมทางหลวงมี หน้าที่รับผิดชอบควรมีแผน ตรวจสอบความมั่นคงทุกๆปีนะครับแต่เป็นช่วงไหนก็แล้วแต่ คลิปนี้นำมาฝากไว้เพียงเท่านี้หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมคอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ดูเลยได้นะครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ